สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิมาซื้ออั่นบักกะทันไปแจกให้อั่นน้องๆแดนเซอร์เพิ่นซ้อมเต้นได้กินนะครับ
โอ้ หาเครื่องมาเลยเนี่ย
แม่นสิเอาไปแจกอั่นแดนเซอร์อั่นศิลปินภูไทแม่
โอ้บอกได้ว่าผู้ใด
ครับสิอั่นน่ะไปให้น้องๆเพิ่นได้กินยามเด็กน้อยอั่นเขาซ้อมแม่สิเอาไป
แต่เอาเลยกินรถให้อยู่
แจกอั่นให้เขากินนะครับ
จ้ะรถได้อยู่
จั่งว่าสิเลือกก่อนถามราคาแม่
เอาตัวนี้มันสิแซ่บไหมลูกถ้าแดนเซอร์ตัวนี้เปรี้ยวหวานลูกเหลืองนี่แซ่บมาซิม
ตัวใดแม่ ตัวนี้ติ
แม่อันซิมแซ่บอีหลีเด้ มันใส่นมตัวนั้นมันจะเปรี้ยวหวานอร่อยอยู่ยังไม่ได้แม่แล้วเถอะ
ฮะบ่อั่นผมถ่ายผมอยู่แล้วแม่อีแม่เลาว่าอย่ามาถ่ายอีแม่เด้อแม่อยากอายเลาว่า <laughs>
แต่ที่แซ่บไม่รู้เดี๋ยวนี้ค่ะ
อันนี้เด้แม่อิหยังนี่แหลมๆนี่
ตัวนั้นมันเป็น เจดีค่ะพันเจดีซิมตัวนี้ถ้าแดนเซอร์คือตัวนี้ค่ะ
บ่
มันจะแซ่บ
ซิมมันก่อนเด้อพี่น้อง
ชิมก่อนค่ะไปทางไหน
อืม
แซ่บ กรอบกรอบ
อืม
ไม่นมบอกได้นี่
แซ่บพี่น้องแซ่บอีหลีอันนี้อิหยังนี่แม่จัมโบ้บ่
ตัวนี้นม
หือ
ตัวนี้นมสด นมสดลูกแก้วค่ะถ้านมสดลูกใหญ่มันเป็นตัวนี้ลูกตัวนั้นน้องมัน
อืม
น้องมือใหญ่
กำลังซิมเบิ่งพี่น้อง
นี่ตัวใหญ่ๆ
อืม
นี่ตัวใหญ่แล้วบัดนี้
พอแล้วแม่ชิมอันหนึ่งก็พอ
เอามาลูกกันนะไทยสิก็ว่าไป
เอากี่ถุงอ่ะ
แม่เลาให้ซิมเบิ่งเลาให้ซิมเบิ่งก่อนแม่
เอาจักถุง
ให้เอาสองถุง
แม่ส่งเท่าไหร่ส่งจากบ้าน
เอาตัวนี้208จ้ะราคาส่ง
โอ้
อืม
ถ้ามาขายหน้าร้าน350
อืม
ลูกใหญ่น่ะ
ลูกใหญ่มันมี380เอาลูกไหนซิมใส่กันตัวไหนซิมใส่กันเลย
อัน
แม่ว่าพ่อซ้ำตัวหน่อยแม่
นี้คนละพันสิแม่
แม่พันเดียวกันนะคะใส่เฉยๆพันหนึ่งพันสองพันสามจ้ะ
อ๋อ พันลูกนี้ราคาเท่าไหร่นี่แม่
แบบนี้ก็แซ่บแม่เนาะคนนี้
แม่ตัวนี้ลูกแก้วเลยค่ะ
นี่
อืม
นี่
ตัวนั้นกับแม่น ตัวนั้น
จักบาทก็แม่
ตัวนั้นถ้าตัวนี้ให้อยู่แต่ว่าตัวนี้เป็น260ก็ได้
หลายๆนี่จังซี่เด้แม่นี่
นี่บอกค่ะ
อืม
อันนี้250เอาเลย
อันนี้อันเดียวกันบ่แม่นี่
คนละพันแต่ว่ามันหวานชิมได้ชิมชิม
คนละพัน
ตัวนี้อันใดนี่เขาเอิ้นอีหยังนี่
ตัวนี้มันเป็นนมมันเป็นโบ้โบ้เฉยๆแต่อร่อย
บ่
จ้ะชิมก่อนเด้อ ตัวนี้250ได้
อืม
ได้ค่ะแซ่บ
เบิ่งดูแม่
ตอนนี้สองถุง
จ้ะเอาเลยตัวนี้เลยเด้อแซ่บค่ะ
ชิมได้แม่
มาซิมดอกกันจังหวัด
เลย
แม่เต็มกำอยู่พี่น้องเบิ่งเนี่ย ชิมเต็มกำ
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
เอาเลยค่ะเพราะว่าแซ่บรับประกันทุกอย่าง
โอ้ยอันนี้ก็แม่นที่ราคาเดียวกันบ่นี่
ตัวนั้นไม่ต้องเอามันไม่สวยเอาตัวนี้ดีกว่า
บ่
อืม
นี่ซิมเลยบาท
ได้ไหม
ได้ค่ะ แซ่บพอ
อืม
เอาเลยค่ะ
เอานี่นะแม่
เอา203บ่ ก็พอสาม
สามสี่จักบาทละแม่
เอาเอาถึง250
ไป 700
เป็น 750นึง
700ซะ เดี๋ยวเอาให้สามถุงเอา700นะแม่ อืม
เอาสนะ
อืม
แม่บอกไง
เอาเหนียวใส่
เอาสามถุงนี่แหละครับพี่น้องนี่
โอ้ยมันสิใส่รูปเลยเห็นบอกแม่ก็จะเบิ่งกล้อง
เออบ่มันบ่ได้ไทยหรอกแม่
บอก
สามอัน
เอาเนี่ยเอาคนละเครื่องกัน
แม่เราอันลดให้นำ
ทำบุญน้ำกัน ทำบุญน้ำกัน
ใจดีใจดีแม่
ให้ไม่ใจดีให้จำร้านก้อนจะซื้อไปขายบ้าน
แม่ค้าร้านนี้ก็ดี ร้านอีหยังล่ะพี่น้องอันนี้ซื้อร้านอีหยังบุ ตรงข้ามกับอัน
บ้านโพนมอเตอร์
โชว์รูมรถ อันนั้นก็แม่
บ้านโพนมอเตอร์ไหม
ตรงข้ามกับบ้านโพนมอเตอร์ครับพี่น้องผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนแม่เราเด้อ แม่เราใจดีใจดีแวะมาอุดหนุนเราโลดพี่น้อง นี่ล่ะ มากระทั่งก็งามงามหน่อยงามงาม ใจดีพ่อแม่เรา พี่น้องเจอกันบ้านพักกุหลาบบันนี้สิเอาไปแจกน้องๆแดนเซอร์ครับพี่น้อง เจอกันนะครับคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย3ถุงนี่ล่ะ